เป็นบทสรุปที่จบสวยไม่มีอะไรติดค้างคาใจกันครับสำหรับราฟินญาและโรดริโกเดอเปาสองนักเตะคนสำคัญของบราซิลอาร์เจนตินาที่เพิ่งมีเรื่องบาดหมางกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนย้อนกลับไปวันนั้นถ้าจำกันได้ความร้อนแรงเดือดดาลทั้งหมดเริ่มต้นจากเหตุการณ์ก่อนเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างทัพฟ้าขาวเปิดบ้านรับการมาเยือนของเหล่าเซเลเซาเมื่อจู่ๆราฟินญาออกมาให้สัมภาษณ์กับโรมาริโอตำนานรุ่นพี่ทีมชาติด้วยความฮึกเหิมสุดมั่นใจว่าเราจะบุกไปขยี้อาร์เจนตินาให้เละเทะทั้งในและนอกสนามแน่นอนผมจะยิงประตูเราจะจัดการพวกนั้นให้สิ้นซากใช่ครับทันทีที่สารทารบของราฟินญาถูกอัพลงโซเชียลบรรดาคนฟุตบอลก็พากันตั้งตารอคอยศึกแห่งศักดิ์ศรีอเมริกาใต้แบบใจจดใจจ่อปกติคู่นี้เจอกันทีไรพร้อมเดือดพร้อมปะทะอยู่แล้วนี่นักเตะคนสำคัญฝั่งบราซิลยังออกตัวแรงไม่แคร์สื่ออีกยิ่งปลุกเร้าบรรยากาศก่อนเกมสุดๆสลับไปคู่กรณีอย่างทีมชาติอาร์เจนตินาโดนลูบคมมาขนาดนี้พวกเขาไม่ออกมาตอบโต้ก็จริงแต่มีการส่งต่อข้อความของราฟินญาภายในทีมผ่าน WhatsApp เพื่อปลุกใจก่อนลงสนามพร้อมรอต้อนรับคู่แข่งแบบเต็มระบบเอาล่ะที่สุดแล้วเช้าวันพุธที่ ยี่สิบหก เกมระหว่างอาร์เจนตินาและบราซิลก็เริ่มฟาดแข้งประเด็นคือแมตช์วันนั้นทีมเยือนสู้เจ้าบ้านไม่ได้ทุกกระบวนท่าตลอด เก้าสิบ นาทีอาร์เจนตินาพับสนามบุกใส่บราซิลแทบจะฝั่งเดียวและบทสรุปเกมที่มัสมานูเมนทัลก็จบลงด้วยชัยชนะของทัพฟ้าขาว สี่ ประตูต่อหนึ่งแน่นอนเมื่อรูปเกมและตัวเลขบนสกอร์บอร์ดออกหน้านี้ไอ้หนุ่มออกตัวแรงอย่างราฟินญาก็มีแต่ยับกับยับราฟินญากลายเป็นกระสอบทรายถูกห้อมล้อมด้วยผู้เล่นคู่แข่งเจอนักเตะแฟนบอลอาร์เจนเอาคืนสารพัดทั้งในและนอกสนามกลายเป็นมีมถูกเอามาล้อถูกเอามาขยี้กันทั้งวันโดยหนึ่งในคู่กรณีวันนั้นคือโรดริโกเดอเปามิดฟิลด์ฟ้าขาวที่มีจังหวะกระทบกระทั่งประทะคารมกับราฟินญาหลายต่อหลายช็อตหลังจบเกมเดอเปาพูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าผมแค่ทำในสิ่งที่ต้องทำในสนามเราไม่เคยดูหมิ่นใครก่อนแต่หลายปีมานี้มีคนพยายามหยามเกียรติเราในมุมอาร์เจนตินาเจอคู่แข่งปากแซบเปิดก่อนเกมแบบนั้นไม่แปลกที่พวกเขาจะตั้งใจมาเอาคืนแบบจัดหนักจัดเต็มตัดภาพไปฝั่งราฟินญาถ้าสังเกตวันนั้นสีหน้าแววตาปีกบาซ่าดูซึมไปเลยครับเมื่อออกตัวแรงแต่ตอนจบไม่เป็นอย่างที่คิดราฟินญาจึงทำได้เพียงเดินก้มหน้ารับชะตากรรมกันไปเชื่อว่าเจ้าตัวน่าจะได้รับบทเรียนราคาแพงจากเกมวันนั้นไม่น้อยโอเคหลังทัพฟ้าขาวเอาคืนแบบทบต้นทบดอกโปรแกรมทีมชาติก็ผ่านพ้นไปบรรดานักเตะกลับมารับใช้สโมสรต้นสังกัดเรื่องทั้งหมดเหมือนจะจบแค่นั้นหากแต่ช้าก่อนเพราะไม่กี่วันต่อมาเดอเปาและราฟินญาดันโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งในสีเสื้อบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดพวกเขาต้องดวลกันในเกมโคปาเดลเรย์รอบรองนัดสองบ้านตราหมีประเด็นคือวันพระไม่ได้มีหนเดียวและคราวนี้เป็นคิวของราฟินญาได้เฮบ้างเมื่อบาร์เซโลนาของเขาบุกมาชนะแอตมาดริด หนึ่งศูนย์ ผ่านเข้ารอบชิงสำเร็จสำหรับราฟินญาถ้าเจ้าตัวจะเอาคืนเดอเปาก็ถือเป็นเรื่องเข้าใจได้เพราะนอกจากแผลยังสดๆร้อนๆแล้วอย่าลืมว่าแอตเลติโกมาดริดยังเต็มไปด้วยนักเตะอาร์เจนตินา หากแต่สิ่งที่ปีกบาซ่าทำนั้นกลับตรงกันข้ามครับตลอด เก้าสิบ นาทีที่เมโทรโปลิตาโนแม้บาร์เซโลนาจะเป็นฝ่ายบุกมาชนะตราหมีแต่ไม่มีช็อตไหนที่ราฟินญาแสดงให้เห็นว่าเขาตั้งใจจะแก้แค้นเอาคืนเดอเปาไม่เพียงเท่านั้นหลังจบเกมราฟินญายังแสดงสปิริตเดินไปดักรอเดอเปาในอุโมงค์นักเตะก่อนจะเป็นฝ่ายขอแลกเสื้อคู่แข่งหน้าห้องแต่งตัวเจ้าบ้านโมเมนต์ชั่วขณะนั้นทั้งคู่หยุดพูดคุยกันพักหนึ่งแล้วราฟินญากับเดอเปาก็แลกเสื้อกันในตอนจบช่วงเวลาดังกล่าวไม่รู้ว่าทั้งคู่สนทนาอะไรกันบ้างแต่ด้วยสีหน้าภาษากายเดอเปาและราฟินญาดูเหมือนพวกเขาจะลืมความบาดหมางในเกมทีมชาติไปเลยครับยิ่งฝั่งราฟินญาที่สวมกอดปลอบใจเดอเปาที่กำลังเดินผิดหวังคอตกกับผลการแข่งขันทั้งที่สัปดาห์ก่อนตัวเองเพิ่งจะโดนทัวร์ฟ้าขาวลงเละเทะนี่ยิ่งน่า respect แข้งบราซิเลียนเรื่องระหว่างผมกับราฟินญาเกิดขึ้นในช่วงที่เกมกำลังดุเดือดเราต่างก็ปกป้องชาติตัวเองด้วยทุกสิ่งที่มีและเกมวันนั้นก็เข้มข้นมากๆอย่างไรก็ตามเมื่อจบเกมทุกอย่างคือจบเมื่อผมต้องเจอกับราฟินญาที่สเปนอีกครั้งเป็นธรรมดาที่เราจะจับมือกันและทิ้งเรื่องทั้งหมดไว้ข้างหลังส่วนการแลกเสื้อหลังเกมนั่นคือการแสดงความเคารพกันและกันราฟินญาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและความเป็นคู่แข่งก็จบลงในสนามโรดริโกเดอเปากล่าวหลังจบเกมก็ถือว่าเคลียร์กันแมนๆไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นผูกใจเจ็บกันครับสำหรับราฟินญาและโรดริโกเดอเปา